สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในสวนป่ากันนะคะ พาทุกคนมาดูขนุนค่ะ กลัวกระรอกเอาไปกินก่อนเดี๋ยวเราต้องมาดูมันก่อน ต้นนี้มี2ลูกค่ะทุกคน น่าจะยังไม่แก่ ไม่ค่อยทันกระรอกค่ะกระรอกเยอะ พ่อบ้านกับตาก็อยู่ในสวนกัน ตัดไม้ป๊อกๆอยู่ค่ะ ป๊อดต้นนี้ดกคัก ดูค่ะทุกคน มองขึ้นไป ลูกเต็มเลย โอ้ข้างล่างก็เยอะ มา เดี๋ยวให้พ่อบ้านเอาขนุนให้โห ลูกนี้สุกแล้ว แตกแล้วด้วย
โดนจอยัง โดนจอยัง
นู่นข้างบนโดนเจาะไปแล้วน่ะ เดี๋ยว
ข้างล่าง
เอาสองลูกเลย ข้างบนเอาได้ไหมอ่ะ พากันมาดูขนุนค่ะ โอ้เต็มเลย นู่นน่ะลูกนั้นโดนเจาะแล้วข้างบน มองเห็น
ของว่าไง
เจ้าของไหน
อยู่ในเตา
เจ้าของไม่กินหรอกเจ้าของเป็นเบาหวานกินบ่ได้ เฮานี่แหละที่กินเองอ่ะโอ้ยหน่วยบักใหญ่เลยเนาะ เอาไงเอา ให้พ่อบ้านเอา อย่าให้มันโดนอีกหน่วยนึงได้ มาเด้อผู้ใดมากินบักมี่ อีสานเอิ้นบักมี่ หน่วยใหญ่คัก ขนุนต้นนี้เนื้อดี โอ้ผักหวาน ผักหนามออกดอกออกยอดเต็มเลย ของโปรดแม่ตุ๋มเลยค่ะ แค่ได้กินก็ชื่นใจแล้ว ลูกข้างบนต้องเอาลงมานั่นน่ะมันเจาะมันสุกแล้วน่ะ
กระรอกเหรอ
ก็ลอกเจาะแล้ว พ่อขึ้นไปเดี๋ยวตุ่มเอามีดส่งให้ เบิ่งพ่อบ้าน กำลังตัดไม้กันอยู่ แม่ตุ๋มเลยยางมาเบิ่งแถวนี้ เจอขนุนสุก ใหญ่คักหน่อยหน่อยเนี่ยหลายโลอยู่ได้เนาะ เอาได้ไหมอะ เฉาะด้านนี้อีกไหม สุกแล้วแตกแล้วพ่อ
พอแล้วแล้ว โอ้โห
<laughs> ดีแล้วแหละให้มันสุกอยู่นี่แหละจะได้เอาไปนู่นก็กินบ่เบิด โอ้ จากโลน่ะ หอม
โอ้
<laughs>
งะเลยวะ ลองกิ่งด้วย นี่
เตะกิ่งลงตกน้ำเอาว่าไหวเลย เตกแล้ว
ไม่รู้ว่า
นั่นน่ะลูกนั้นน่ะ เขาขึ้นได้บ่หรือว่ามดแดง มดเยอะ ถ้าเราสอยมันก็จะตกลงไปในน้ำ
สองลูกใหญ่ๆเป็นมะเขือ
อันนี้ต้นผักหนาม ยอดผักหนาม บันไดมันจะถึงเหรอโอ้โอ้ที่ตกน้ำด้วยเนี่ยที่ไทยเห็นทุกคนเบิ้งค่ะ ดกขนาดเลยกิ่งนี่ นั่นไงบันไดอยู่ ใกล้ๆ อุ้มลูกนี้ไปด้วย <laughs> เขาสวนก็พอได้กินค่ะทุกคน กินบ่เบิดกระแจกไก่แจกหยังเลี้ยงไก่ไข่ไว้เดี๋ยวแม่ตุ่มพาไปเบิ่งมันไข่จะ โตแล้ว ไก่ไข่ เลี้ยงไว้10 โตค่ะ โอ้เพิ่นฟักอยู่เลย ตอนนี้ เดี๋ยวค่อยมาเก็บนี่ ตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลยค่ะไก่ไข่ ให้อาหารน้ำแล้วก็ให้กิน ผักกินยังเขามักกินยอดตำลึงอะค่ะใบตำลึง ขึ้นไปแล้วค่ะทุกคน ขึ้นไปเอาบักมี
กี่โมงมาแล้วครับ
ไอ้โม่งไอ้โม่งเหรอ โจรบุกขนุนโจรปล้นขนุน เย็นดีนะ ฮ้อนไหมน้ำก็เต็มทุ่งนาอยู่จ้ะแดดก็แห้ง อีกจังน้อยก็ถึงฤดูทำนาอีกแล้วค่ะทุกคน รอยมันเจาะไปหน่อยนึง มาแล้วเดี๋ยวแม่ตุ่มไปรับขนุนก่อนนะคะ ลูกเล็กๆก็หนักๆเสียดายมันเจาะไปแล้วค่ะ แต่ก็ เอาออกเอา เป็นไงคลิปนี้เหนื่อยไหม มดกัด คลิปนี้แม่ตุ่ม ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะได้เล่าขนุน2 หน่วย